ครูจดเสร็จแล้วออกเลยได้ไหม
ได้
ครู
ไม่ได้ก็ได้แชท
ครูคะ
อ่า
ครูคะ
ครูคะ
สไลด์
ให้
คุณคะครับสวัสดีครับผมออกแล้ว
เออ
ครับสวัสดีครับ
ผมยังไม่ออก
สวัสดี
ผมก็ต้องทำ
ผมก็ต้องทำสุขศึกษาครับ
ทำสุขศึกษาอะไรอ่ะการบ้านอะไรอ่ะ
สรุปสรุปครับ
อืม
เสร็จแล้วต้องจดไหมคะ
เสร็จแล้วไม่ต้องจด
ใช่
จริงๆไม่อยาก
ครูแปลงร่างครูไหนคะ
ก็พิมพ์ มาแล้ว
อะไรนะ
แปลงร่าง
ที่เท่าไหร่คะ
อะไรนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบ
กล้องก็อะไรจะให้ครูชัดแปลงร่างอยู่น่ะ งานเองอะเสร็จหรือยังให้ครูแปลงร่างอะ
อะไรแปลงร่างอะไร
กล้องอะบอกให้ครูแปลงร่างตลอดเลย
ถามก็ไม่ตอบ
นัดเพื่อนเขาจะพูดยังไงก็ได้
และเองยุ่งเลยเราไม่ได้พูดถึงเอง
อ้าว
ก็เราแค่พูดกับคนอื่นเราไม่ได้พูดกับเองนี่
เออ ทะเลาะทำไมเนี่ย
อ้าวไม่ได้พูดกับเราแต่ทำไมมีชื่อเราอ่ะเว้ย
เราพูดคนเดียว
เออ อ่านคลิปอยู่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ทะเลาะกันครับ
ครูชัดไปแล้วครับสวัสดีครับ
นะ
ครูชัดครับหนูออกเลยนะครับเขียนที่มาจุดกันบ้านเสร็จแล้ว
โอ้โหบอกว่าให้ออกไปเลย ถ้าเสร็จแล้วอะ
ครับพ่อ
เออ
หนูหนูไม่ออกได้ไหมคะ
เออ อยู่เป็นเพื่อนครูจน เพื่อนออกคนสุดท้ายเลยก็ได้ หัวเราะหัวเราะ
อยู่เป็นทีได้ไหมครู
ได้
กล้องหา
ผมขออยู่ด้วยผมจะได้ทำการบ้าน
อะไรนะอินนี่ว่าไงนะ
ขออยู่ด้วยจะได้ทำการบ้าน
เออทำเลย เปิดกล้องได้ดี
ไม่เปิด
ใครอยาก
เปิดทุกคนน่ะ คนที่ปิดอยู่อ่ะ เปิดให้หมด
โมคอ
พอใจยัง
เนี่ยเพิ่งเห็นหน้าอ๋อมแอมเนี่ยแหละ ตั้งแต่เรียนมาออนไลน์เนี่ย
ออมแอมก็เปิดหน้าอยู่แล้วนะครู
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ออมแอมปกติออมแอมไม่เปิดหน้า
เนี่ยเห็นยาหยีละ
เอยโย
<laughs>
โยโย่ what's up
อืม
หนูไม่เปิดนะคะ
เอา
ใครพิมพ์อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ชื่ออะไร
ไม่เอาหนูเป็นไก่ย่างค่ะ หนูไม่อยากเปิดค่ะ
ตินาไงตินา
อืม อ๋อ
จินนาเธอพูดอะไรเนี่ย
ไม่ตินาเธอพิมพ์อะไรเธอแชทอะไร
อืม
พิมพ์เล่นเฉย
คุณครูว่าอัดคลิปอยู่นะคะ
น้องคุณมาเปล่าน้องคุณอ่ะเหรอลูกชายมาเรียนหรือเปล่ากัญญานุชอ่ะไหนดูดิ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
เขาออกไปแล้วค่ะ
โอ้คุณออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เหลือลูกสาวค่ะ
อืม
เป็นลูกสาวครูชัดแล้วตอนเนี้ยขิง
<laughs>
ขิงวาดรูปให้หน่อยดิ
รูปอะไรคะ
มีลายครูแอนเปล่า
อืมรูปอะไรอ่ะวาดอะไรการ์ตูนเหรอ
ไม่พี่อยากให้มัน